บัญชีคำพื้นฐานชั้นประถมศึกษาปีที่หก คำที่ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง แปดร้อยสี่สิบ อิทธิพล อิทธิฤทธิ์ อินเทอร์เน็ต อินทรีย์ อิ่มเอมเปรมใจ อิริยาบถ อิเล็กทรอนิกส์ อีเมล email address อียิปต์ อุตลุด อุตส่าห์ อุตสาหกรรม อุตุนิยมวิทยา อุทยาน อุทยานแห่งชาติ อุทธรณ์ อุทาหรณ์ อุทิศ อุ่นหนาฝาคั่ง